บีมไปเซ็นเบียร์พี่สองขวดไปตาใครหนกเหลือนะ
แชร์เข้ากลุ่มสมาคมคนต่อต้านสนุกแล้วครับพี่ แล้วเขาจะดูเหรอพี่ เขาต่อต้านขนาดนั้น
อย่าทำค่อย อย่าทำค่อย โอ้เริ่มดวงเริ่มไม่ดีแล้วชิบหายแล้วกูสองขวดสองขวดไปแล้ว
เออ ลุงหยกยิ้มหน่อยครับ ลุงหยกยิ้มตลอดเวลานะผมว่าจะเสียขนาดไหนเขาก็ยังยิ้มอยู่
อืม โอ้ย เริ่มแล้วหนึ่ง
อยากเห็นลุงหยกไปตีหม้อครับ
เอ้ย เดี๋ยวรีวิวให้ดู
อ่า อ่ะรีวิวถึงที่รีวิวม้าสีแดง
ถ้าเกิด ถ้าเกิดเล่นได้ห้าพันผมยกฉะเลย
ฉะเลย
ฉะเลย
นั่งบนม้าสีแดงโชว์เลยพี่
มันหมาเลยลุงหยกอะ
อ่า ขี่ม้า
โอ้โห
ลุงหยกในตัวฉะอยู่แล้ว
บางขวางชัดเจนครับพี่ก๊อฟสวัสดีครับพี่ก๊อฟกล้องเอียงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่ พยายามตั้งให้มันตรงๆอยู่ผมก็เบี้ยวด้วย
อืม
FC จากพัทลุงครับสวัสดีครับพี่
สู้ทุกเม็ดเช็ดทุกไม้นะครับ ตอนนี้สู้ทุกเม็ดเช็ดทุกไม้
เขายังไม่มีกำหนดเลิกกันนะพี่ตอนนี้ ไม่รู้เขาจะเล่นกันอีกกี่เกมตามอารมณ์ด้วย
พี่หยกยังไม่เมา
เออลุงหยกยังไม่เมาด้วย
อย่าทำค่อย
พี่มาเฟียบอกกลับจากญี่ปุ่นเดี๋ยวจะแวะมากินเบียร์จัดไปครับพี่ต้องเลี้ยงลุงหยกนะครับ
มาครับ ถ้าพี่เอาเบียร์มาผมกินหมดอะ
ลุงหยกกินหมดไม่เหลือกินเรียบ
อ่ากินเสร็จพี่จะพาผมไปออฟเด็กต่อผมก็ไป
ไปได้หมดชิวสุดๆ
เฮ้ สดสดตลอด
พี่อาทิตย์ FC จากอุดรครับสวัสดีครับพี่อาทิตย์ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมพากาดมาว่างั้น เดี๋ยวผมพาตำรวจมาว่างั้น
อย่าทำคอย
พี่ชัยวงศ์ครับบอกลุงหยกออกคิวดีๆหน่อยครับใจเย็นๆหน่อย
ได้ลุงหยกแบบเริ่มลวนแล้วตอนเนี้ย
อ่า เริ่มรวนแล้วด้วย
อะไรแล้วพี่ โดนไปอีกสองแล้ว
สองคนนี้ใครบวกนะ ตอนแรกลุงอยู่กับบวกมา แต่ตอนนี้ผมเริ่มไม่แน่ใจแล้ว
ตอนนี้แย่แล้วเท่าทุนแล้วเท่าทุนแล้ว
จะคืนคืนกับคือเหลือเท่าทุนแล้วตอนเนี้ย
ตอนแรกได้พันกว่าเลยวะ
โอ้ยลุงพลมาเท่าไหร่
สามแล้ว
ลุงพลมาสามแล้วพี่ตอนนี้
แย่แล้ว
อืม
เพิ่งขวดเดียวเลยนะ
เออขนาดนี่แค่ขวดเดียวยังไปขนาดนี้
เออ เปิด skill ร่างทอง
ลุงพลมาสามแล้วพี่ลูกนี้ลุงพลก็ต้องกันแล้วโอ้โหแล้วกันดีด้วยนะผมว่า ดูดิ ดีไหมเอาลุงหยกถ้าเอาได้นี่มันแม่นแล้วนะลูกเนี้ย
ยาก
ไม่ใช่คนธรรมดาแล้วนะ
โอ
เอ้
้
ย
ไม่เอาอ่ะ
พี่ธินกรครับผมบอกว่าเจ๊ทุเรียนมันไปทำนมมาพี่ แล้วทีนี้มันนมสองข้างมันไม่เท่ากันไงก็คาดว่าประมาณสามหรือสี่เดือนนะอ่ะนมอาจจะเข้าที่นะจะได้มาก้มๆเงยๆอยู่
โล
โอ้
ข้างๆโต๊ะพี่
เออรู้ละมีสัญญาแล้ว
เดี๋ยวให้มันก้มๆโชว์นมอยู่ข้างโต๊ะนี่แหละ
ใช่เดี๋ยวเปิดนมโชว์เลย
เปิดนมเจ๊ทุเรียนโชว์พี่เลย
เออ เปิดนมโชว์ไปเลย
อ่าสำหรับ FC เจ๊ทุเรียนนะครับ
เออใครเป็น FC เจ๊ตุเรียนก็เปิดนมโชว์เลย
ที่ติดตามรอไว้ FC เจ๊ทุเรียนกดติดตามช่องผมไว้พี่ เดี๋ยวผมพามันเปิดนมโชว์เลย
อืม
อ่ะ ติดตามผมไว้เลยพี่ มันไปทำนมมาไงข้างซ้ายใหญ่ข้างขวาเล็กเงี้ย ไม่เท่ากันมันก็ออกกล้องไม่ได้ก็อับอายเขา
โอ้ย
โอ้ย
อ้าว
โอ้โห
หลงอีกโอ้สุดยอด
โอ้ โอ้ย หมดแรงเลย
ยอดสุดๆลุงโยกขาอ่อนไปแล้วนะพี่ตอนนี้
โอ้ย หมดตูดแน่กู
ตอนแรกบวกมา
โอ้ย
ตอนแรกก็บวกเอาบวกเอานะพี่
โอ้ย แย่แล้วบีม
เอ้ย
พี่อินครับเตี่ยอินครับคนทำมาหากินมา
อย่าอย่าให้กล้องเห็น
อยากให้ลุงหยกสอนแทงที่มาเลยครับค่าคอร์สสองพัน
มา สี่
มาถึงจ่ายค่าคอร์สก่อนซื้อน้ำเก๊กฮวยก่อนเลยนะก่อนอื่นก่อนใดที่จะเรียนพี่
โอ้โหย
อื ม
อีก
เออ เอา เอาเข้าไป เออ กินเขาก็ไม่ได้ใครก็กินไหม
เออ
เออ
ทำเขาไม่ได้ก็ให้เขาทำให้หนักๆ
เออเอา กินให้แย่เออ
เออเอา
เออเอา เอาเข้าไป
เอาอีกลุงพล
เออ
มาผมเชียร์ลุงพลก็ได้เอา
กินเขาไม่ได้ก็กินให้หมด
เออ ผมเชียร์ลุง
โอ้โห
ย้ายฝั่ง
พลก็ได้พี่
ย้ายกลางแม่งเลย
ผมย้ายฝักย้ายฝั่งเลยเอ้า
เออ เออ
ดูอยู่ชัยภูมิครับพี่บอมเบย์ครับสวัสดีครับพี่บอมเบย์เรียนเริ่มพันกันแล้วพี่ตอนนี้
อ่า
สวัสดีคนดูห้าร้อยเจ็ดสิบคนนะครับพี่
เออ
อยากกินค่อย
โอ้ย
อยากกินค่อย
แย่แล้ว หมดแรง
ตอนนี้ลุงหยกเปิดจะกินหน้าขาวเลยนะครับตอนนี้
ตอนนี้สามสิบ
เอา
อยากกินค่อย
ห้า
เม็ดละหนึ่งใบแดงครับพี่สอง
โอ้โห
ลุงหยกกับลุงพลเขาเล่นกันตึงๆ เม็ดหนึ่งใบแดงครับผม
หมดตูดแน่
อ่า
หมดตูดแน
หมดตูดแน่
่
เออ
เอ้ยอย่าอย่าทำค่อย
เรียบร้อย
อย่าทำค่อย โอ้
เห็นไหมไม่เห็นอีกอ๋อเห็นอยู่
เช็ดไปเลย
ครับเช็ดอืมเช็ดเล่นๆนะเดี๋ยวมัน้ก็เด้งลงมาหาลุงโอ้ยคิด
อืมโถ่เอ ย อือ
เอาช่วยด้วย
น้ำเงินช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้
น้ำเงินช่วยด้วย
ช่วยไม่ไหว
ช่วยไม่ได้
ย
แล้ว ช่วยไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหว
โอ้ย
ไม่ถึงนะ
โอ้ย น่าจะแย่
ลุงหยกมีอะไรมาจำบ้างครับ ลุงหยกจำทุกอย่างจำได้ทุกอย่างจริงๆลุงหยก
น่าจะแย่ น่าจะแย่
อืมเรียบร้อยอย่างนี้ กินเขาไม่ได้ก็เขากินให้หนัก
โอ้ อืม
ทำเขาไม่ได้ก็ให้เขาทำหนักๆนะพี่
ทำเขาไม่ได้ใครก็ทำไป
ตอนนี้ไม่หมดก็เหลือน้อย
อืม
ไอ้ปลาที่ซื้อไว้ก็เอาไปขายแล้วมั้ง
เออคงไม่ต้องปล่อยแล้วมั้งปลาซื้อไว้อะตอนแรกก็จะซื้อปลาไปปล่อยสงสัยก็ต้องเอาปลาไปขายมาเล่น
ไม่ปล่อยแล้วมั้ง โอ้
โอ้โห
ต่อ
เจอทีละเม็ดละเม็ดเองอะหก
เออ ลุงพลก็เอาไม่มากนะครับก็ไม่ได้รังแกลุงหยกมาก ดีไม่จำนำเมีย
เนี่ย
เออถ้าจะจำนำเมียก็ได้หลายคนพี่ จำนำหลายคนเลย
อย่าทำค่อย
ผมบอกว่าพี่หยกไปตั้งใจเลยเนี่ย
เออ
โอ้โห ก็มัน
FC ก็บอกเนี่ย
FC เขาว่าลุงหยกไม่ค่อยจะตั้งใจเลยนะ
เอาตั้งใจ
ตั้งใจหน่อยเถอะ เอ้า ให้ FC ชื่นใจเหมือนตอนต้นเกมอะ
โอ้โห
โอ้ ไม่ได้ใกล้หมูเลยนะ
ไม่ได้เลยว่ะ ไปแล้วว่ะเหลี่ยมหายอ่ะ
เหลี่ยมไม่เหลือแล้วพี่ตอนนี้
โดนลุงพลขย่มมาดิ
ลุงหยก โอ้ย
อืมลุงพลทำยังไงก็ดีไปหมด เราทำยังไงข่าวก็ลง
อ่า
สลับกันบ้างดิ
เปอร์เซ็นต์ชนะผมให้ไปข้างลุงพลนะ ตอนนี้ผมก็เริ่มจะไขว้เขวแล้วเหมือนกัน ผมเริ่มไม่เชียร์ลุงหยกแล้วตอนนี้
อย่า เด้งเด้งขึ้นไปอีก อีก โอ้โห กูไม่รอด
พี่ตินกรครับโต๊ะอยู่ส่วนไหนของโลกอยู่อำเภอพิชัยครับพี่ จังหวัดอุตรดิตถ์จังหวัดอุตรดิตถ์ครับพี่โต๊ะ
เอา
เอาโชว์ลูกเนี้ย
เขาให้แต่ละลูกก็ไกลชิบหาย
เออลูกหากินแบบเนี้ย
เออ
โอ้
โอ้ย
เขียวจัดเอ้ย
เฮ้ย เปิด skill
เอ้
เปิด skill ร่างทอง
ย หลุมเมื่อกี้เนี่ย พี่ดู
เปิด skill ร่างทอง
พี่พี่เห็นหรือเปล่าลูกเมื่อกี้
โอ้โห สุดยอด
ฮุกชัวชัว ลุงหยกตั้งใจทำแบบนั้นเลย
เปิด skill ร่างทอง ลูกที่สอง
อ่าสอง
อยู่ลานทองมาแล้ว
ยาว
โอ้โห
อืม ได้แค่นี้พี่
ได้แค่นี้
แม่
ได้แค่นี้
แหละร่าง
งกิน
ครับ
ทอง
กัน เหลือสี่เหลือสี่
โอ้ได้แค่นี้พี่
คุณยังไม่สอง
ใจอันติหมดแล้ว
เอ้ย
อันติหมดแล้ว
หมดครับครูดาวแป๊บหนึ่ง
รอดูดาวก่อน
รอครูดาวแป๊บหนึ่งพี่
ดาว
โอ้ยขาวอีกแล้วเหลือสาม
เอาเปลี่ยน
เอ๊ะ
ร้อย
มันรอดไปได้ไงวะ
อืม ไม่น่าเลย
หลุมกลางว่าไง หลุมริมว่าไงหลุมนี้ว่าไงเอ้
โอ้ เรียก
เอา
ย
เรียกทุกหลุมเลยพี่ตอน
ทุกหลุม
เออ
นี้
เหลือสามนะกำลังใจค่อยมาหน่อย
เปลี่ยนอีกดิ เฮ้ย
เออเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้
โอ้
ย
โอ
ลุงพล้ทำยังไงก็ดูดีไปหมดอะพี่ดูดิตอนเนี้ย
ย เออ สี่
ลุงพลทำยังไงก็ดูดี
โอ้โหย
โอ้ย เสียว
เอาร่างทอง
เสียวเลยกู
ว่าบ
ต้องมาแล้ว
โอ้ยเรียบร้อยลุงหยก
ร่างทองต้องเข้าแล้วแหละ
เช็ดโชว์เอ้าเช็ดโชว์ FC โอ้
โอ้ย
ย
ร่างทอง
เฮ้ย
ตึงครับ
เฮ้ย เหลือสามเหลือสาม
อ้าวพี่ พี่ปาโมดครับ เห็นไหมว่าลุงหยกตึงขนาดไหนพี่ ตึงจริง ๆ อย่างที่พี่ว่า แย่แล้วลุงหยก แย่แล้วโอ้ยแย่แล้วผมจ่อยแล้วอะ
เออ เช็ดไม่พ้นนะดิ
สวัสดีคนดู 534 คนครับพี่ที่ยังอยู่ไม่ไป้
โอ
ไหน เม็ดใบแดงนะพี่ ถือว่าตึงอยู่โอ้
โอ้โหย
ลุงหยกมาเท่าไหรแล้วพี่
ผมมาสี่
เขามาสี่ลุงพลมาสี่
วม
อืมเครียดเลยนะอย่างงี้
อืม
ลุงพลมาสี่นะพี่
ถ้าไม่เปลี่ยนก็ได้ร้อยอะ
อ่า อ่า
ยิงได้ก็ได้
มันจะได้กับได้ ลุงพลทำยังไงก็ดูดีไปหมดนะพี่ตอนนี้
อืม
ลุงพลทำอะไรก็ดูดีของจริง
เบาอย่าเด้ง อย่าเด้ง
พี่ก้องบอกเติมดีกีรับรองเหลี่ยมมา
โอ้ย
นี่ลุงหยกเติมจนจะไปอยู่แล้วนะพี่
โอ้ย โอ้ย
เหลี่ยมยังไม่มาเลย
อย่าทำค่อยเด้งมา
โอ้โห
โอ้ย
หน่อย รับแข้ง
โอ้ย
รับแข้ง
ไปที่ตลาดพาเขาไปตลาดใช่ไหมนะทำไมใช่กูไปด้วยเหรอ
ไปที่ไหนอะ
เออ ที่ไหน
อ๋อเอาเธอไปก็ได้
เออ
เอา
อ้าว
ล้างทองกูเรียบร้อย
โอ้ เรียบโอ้ยหันซ้ายแป๊บเดียวกลับมา ลุงหยกทำอะไร
ล้างทองกูเรียบร้อยเลยกะจะปล้นเขา
โอ้
โอ้ย
สี
พี่กฤษดาบอกสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วครับพี่
่
โอ้ยลุงหยกอ่อนละทวยรวยแรงไปแล้วพี่ตอนนี้
นี่เป็นห้านะ
ไม่ไหวแล้วตอนนี้
สี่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 
ห้าดิห้าดิ ก็ตอนแรกพี่น้ำดูหนึ่ง
ก็ก็ก็
ไอ้น้ำ น้ำอยู่สี่ลูกอ่ะ
อ้าวเอ้ยบีมเมื่อกี้เท่าไหร่เนี่ยเราก็ไม่ได้ดูด้วย
ก็
สี่
นะ
เมื่อกี้เราก็ไม่ได้นับ
เราก็มัวแต่อ่านคอมเมนต์นะ
ก็พี่น้ำอยู่สี่ยังไงก็ได้
เออเออเออสี่สี่
เอาพยาน
ไง
สี่ห้าห้า
พี่ สรุปลุงพลมาเท่าไหร่แน่
เออเออห้า
อ่าห้าอ่ะ
นั่นแหละไปแล้วอันนั้นมันสี่ลูกนี้สาม
ห้าห้า โอ้ยยังห้าอยู่นะพี่
สี่โอ
อ่าไปแล้ว
สี่สี่เป็นห้าอ่า
อย่างนี้สี่ไหม
FC บอกห้าครับ
เอาไอทีบอกห้าครับมาลูกนี้จะเหลือสี่หรือเปล่าเอาห้าเหมือนเดิม
โอ้โห
โอ้ย
ห้าเหมือนเดิมอย่าวางสนุกลุงพลครับ
โหหวังนุกครับก็ยากอยู่
เอา ลุงพลวางช็อกไปแล้วครับลุงพลรู้เหลี่ยมมาแล้ว มา
แย่เลยเรา
อืม แย่เลยนะ
อืมอาการหนักแล้ว
เอ้ยเอ้ยขาวเปลี่ยน
เอาโอ้ ย โอ้ย ดวงก็ยัง
เห็นไหมพี่
เอ็ดครับ
โอ้ เห็นครับ ลุงหยกเริ่มเสีย
สี่
โอ้
ดวงก็ยังพอมีอยู่นะครับ
ยังพอมีดวงบ้าง
แล้วสี่นะ
ถือว่าสลับกัน
สี่
เขาซื้อปลาไว้นะพี่สองโลว่าจะเอาไปปล่อย ตอนนี้เริ่มไม่แน่ใจว่าจะปล่อยหรือจะเอาไปขายต่อ
หลังหลัง
ผมเริ่มไม่มั่นใจแล้ว
หลังชมพูไปเลย
โอ้ยจบแรงเลยนะ
โอ้โหเจ้าหลังชมพูได้ด้วย
โอเค ยังไอ้สี่นะเมื่อกี้ใช่ไหม
สี่สี่
ลุงพลลงลงเออขาวเปลี่ยนตอนนี้สี่นะลุงพลมาสี่นะพี่
สี่สี่สี่ตอนนี้เหลือสี่ฮะ มันเกิดตรงนี้ไม่ลงก็เป็นห้าอืม
พี่ดูดีๆนะชมพูขยับโอ้
เรียบร้อยห้าครับ
โอ้โห
ห้าเหมือนเดิมทำตัวเองพี่ ขาวเปลี่ยนไม่ช็อตพี่ไม่ได้เบิ้ลครับ
ยับ
ยับครับพี่เต็ม <laughs> ยับอย่างพี่ว่า แล้วพี่ดูหน้าลุงหยกตอนนี้ ไม่ได้มีความสดใสสดชื่นแต่อย่างใด
แย่แล้ว แย่แล้วหมูเฮาเสียงเสริงไม่มีแล้ว
แย่แล้ว แย่แล้วหมูเฮาอย่าทำคอย
เอาเลยพวกที่กดแรกหมด
เออ
อย่าทำคอย โอ้หลังชมพูไปเลยเอ้า
ลุงพลเขาก็รอให้ลุงหยกเล่นด้วยนานๆนะพี่ ที่ยอมที่ยอม
เออ
นก
หมดไปเป็นใบเทา แล้วก็เอากลับคืนมา มันเป็นแผนของลุงพลนะพี่
ขาว
โอ้
เออ
ยมาครับ
เออ
มันวิ่งไปได้ไงวะ
ดวงมาแล้ว
เออ เราก็
นี่แหละพี่ดู
เราใส่อย่างนี้ไม่เหลือ
บุญของการที่เขาซื้อปลาไว้รอปล่อยพี่ดูนะ มันมันฉายแสงเลยนะ
สี่อย่างเงี้ย
คนเราทำบุญอะโอ้โหย
เออ เออ
พูดถึงปลาปุ๊บเอา
เออ
มา
ใหญ่
มา
มา
พูดถึงการปล่อยนกปล่อยปลาแล้วดูทำตัว
มาสิวะ
พี่ดูตัว
มันจะสำมันจะสำได
ใหญ่เลยเมื่อกี้พูดถึงปลา
อย่างเงี้ยอยากได้เล็กวะ
มันจะสำได
มา อย่างน้อยลุงพลก็ยังเหลือนะถ้าถึงหมดโต๊ะก็ยังเหลือนะลุงพล โอ้ย
เฮ้ย
เอาใหญ่เลยพอพูดถึงปลาแล้วเอาใหญ่
มันจะสำได
เหลือสองเหลือเท่าไหร่นะลุงพลเหลือสองเหรอ
เออ
สองสอง
เหลือสองเหลือสอง
อ่า สองอย่างน้อยก็เสียน้อยนะพี่ โอ้ยทำอะไรแบบนั้น
กันกันต้องยิงคือกัน
เรียบร้อยต้องอย่างนี้
นะ เด้งมาขนาดนี้
ต้องยิงคือกัน
โอ้ได้อยู่
เนี่ยกันขาดำติดชิ่งเนี่ยไหม
กันดีพี่
อืม
โหยแล้วขาวไหลไปหาดำขนาดนี้
กันโอ้ย เออกันกันไว้
มา ทำโต๊ะใหม่ครับพี่ก็มีมีแผนจะทำอยู่พี่รอเปลี่ยนผ้าพร้อมผ้าสักหลาดไปเลย รอ FC ส่งผ้ามาพี่แล้วเปลี่ยนไปเลย
เดี๋ยวยกยกโต๊ะ
อ่ายกโต๊ะแล้วก็ต้องหาวัดระดับน้ำใหม่
หาช่างเลยดีกว่ามั้ง
ต้องหาช่างแล้วมั้ง พูดถึงป่าไม่ได้เลย
เรียบร้อย
พูดถึงป่าแล้วดวงมาทุกที
เออ เรียบร้อย
เรียบร้อยหลุมเนี้ยไม่เหลือ เรียบร้อยจริงๆโอ้ย
เป็นสองอย่างดี
โอ้
คนดูด
วะ
ย
หลุมเก่งสุด
โอ้ย
เอาเอาสองเม็ดสองเม็ด
ๆมาสองครับ
มี
เพราะว่า
อ่า
ถอนมีมีถอนเปล่า ถอนแปด
อ้าว
เออไม่มีถอนไม่จ่าย
ใบตัวเองแตกแล้วครับ จังหวะนี้
ไม่มีถอนไม่จ่าย
ไม่จ่ายแล้วจังหวะนี้
ใบเขา
เออ
น่าจะมีอยู่นะ
แตกแล้วพี่
ไม่รู้ว่าต้องมีถอนนะเอ้ย
แตกแล้วครับ
โอ้ยโดนหนักแล้ว แบกเท้ากระจุย
แต่ แต่บวกหรือลบยังไม่อยากสรุปพี่เพราะว่าเขายังไม่ได้จบกันไง ยังมีอีกเรื่อยๆ
อ่า.